ชาฝ่าเท้าใช่ไหม
ค่ะ
อืม ฝ่าเท้ามันอาจจะแข็งก็ได้
แต่ตอนนี้ไม่ชาแล้วนะ
อ้าว ทำไมอ่ะ
ไม่รู้หายชา
หายชาไปแล้ว
จ้ะ
อ่า หมายถึงวันนี้เหรอ
เดี๋ยวเนี้ย
อ้าว
แต่ตอนเมื่อกี้ก็ยังชาอยู่
อ๋อเมื่อกี้ชาปรากฏกดไปแล้วหายชาเลย
ใช่ค่ะ
อ่ะ คดีแท้ เป็นเบาหวานไหม
ไม่เป็น
อืม มันเป็นเส้นน่องตึง
ถ้าเดินมากมันจะชา
อืม เมื่อกี้ก็กดคอไปด้วยนะ
จ้ะ
คอมันก็มีผลนะ
จ้ะคอมันเคล็ด
อืมไม่กระดูกคอ
เคล็ดตลอด ตอนก่อนที่ฉันจะไม่สบายฉันก็เคล็ดคอตลอด
ใช่ไหม
นะ
เออเพราะว่าบางทีมันเดินแล้วมัน
ก่อนที่จะเดินไม่ได้คอเคล็ด
เพราะเมื่อกี้กด
มากเลย
กระดูกคอมันก็ไม่ค่อยจะดีอะไร
อืม
เนี่ยกดตรงใจกลางฝ่าเท้าเนี่ย
ฉันก็ไม่เคยเจอแล้วเบาหวานความดันไม่เป็นนะ
อืม
อยู่ดีเดินไม่ได้อะ คนแถวบ้านยังงงเลย
เคยเดินเซไหมเนี่ย
ไม่เซ
ไม่ก่อนหน้าเนี่ย
ไม่เคยเซ
โอเคเพราะว่ามันบางทีมันถ้ามันเดินเซๆหน่อยมันจะมาจากคอนะ
ไม่เคยเซเลย
ก็แบบมันเป็นแปลว่าเป็นไม่มาก
วิ่งไปไหนวิ่งไปไหน ไปไหนว่องไววิ่งอย่างเดียว
อือหือเดินไม่เป็นวิ่งอย่างเดียว
เป็นคนแข็งแรงมากเลย
เออ
อยู่ดีเดินไม่ได้
คนงงเลย
งงเลย นอนโรงพยาบาล นครธน8 วันอะ
อ๋อ
8 วันหมอไม่รู้ว่าเป็นไร
อ๋อ
ย้าย มาลงราชเดือนครึ่ง
อืม
ให้ยาไป3 โดสลดโดสอ่ะ
อืม
ฉันจะคิดว่าฉันจะเดินได้เปล่าวะ ก็ทำใจ
อืมก็เดินได้แล้ว
ทำไงได้ เดินไม่ได้ทำไงอะนะ
อืม
ต้องทำใจ ว่าเอ๊ะแล้วที่ขอตังค์ไม่ต้อง
อืม
หมอคนนี้เป็นหมอมือทอง มือทองของลุงราช
อืม เจ็บไหมเนี่ย
แต่ว่าต้องไปรักษาหมอกายภาพบำบัดนะ
เจ็บไหมนี่เจ็บไหม
เจ็บนิดๆหน่อยๆฉันเป็นคนทนไง
อ่า ทนนะเป็นคนอดทนมาก
หมอก็จะบอกทน
เป็นคนอดทนมาก
ไม่รู้
ก็กดสลับไปสลับมาเนี่ยมันก็ได้นะ พวกชาเนี่ย
แต่ตอนนี้มันหายชา
กดไปกดมามันก็หายชาไหม กดตรงนี้เนี่ยตรงเนี้ย อืม อืม อืม
ไหล่ข้างฝั่งนี้ เป็นไงบ้าง ทำไมข้างนี้อ่อน
เน้นฝ่าเท้าอย่างนี้ นั่นก็โอเคแล้ว